My name is Lieutenant Aldo Raine, and I need me 8 soldiers. We're gonna be doing one thing, one thing only, killing Nazis. Yes, sir!
สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Inglourious Bastards ยุทธการเดือดเชือดนาซี โดยจะเป็นเรื่องราวของหน่วยทหารโคตรเกรียนครับ พวกเขาได้รับหน้าที่ให้กวาดล้างนาซี พวกเขามีกันแค่ไม่กี่คนเท่านั้น แต่ถึงกับทำให้กองทัพนาซีขวัญผวาได้ วีรกรรมสุดเกรียนของพวกเขาจะเป็นยังไง เราก็มาดูกันเลยครับ เรื่องเปิดมาที่บ้านของชาวไร่คนหนึ่งครับ เขากับลูกๆกำลังทำงานประจำวันทั่วไป จู่ๆพวกนาซีก็มาที่บ้านของเขานายพลฮานได้มาหาเขาถึงบ้าน เขาเองก็รีบมาต้อนรับนายพลฮานก็ขอเข้าไปคุยในบ้าน ชาวไร่มีลูกสาวอยู่3คนด้วยกันนายพลฮานก็ชมลูกสาวของเขา และเขาก็ขอนมดื่มสักแก้ว ลูกสาวก็รีบเทนมให้เขา เขาขอคุยกับชาวไร่เป็นการส่วนตัว ชาวไร่จึงให้ลูกสาวไปรอด้านนอกนายพลก็แค่มาตามหาชาวยิวเท่านั้น เขาได้ข่าวว่ามีครอบครัวหนึ่งที่หนีรอดไปได้ ชาวไร่ก็บอกว่าเขาไม่เห็น ครอบครัวนั้นหนีไปตั้งนานแล้ว และเขาก็ขอนายพลสูบไป นายพลเองก็บอกว่านี่บ้านเขานะ จะทำอะไรก็ทำเถอะ แต่ไหนๆชาวไร่ก็สูบแล้ว เขาขอสูบบ้างละกัน ชาวไร่ก็มองไปของเขา นี่ไปหรือบ้องกันแน่เนี่ย นายพลก็ได้สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม และเขาก็ได้บอกกับชาวไร่ มันน่าตลกดีนะครับว่าไหม ผมว่าพวกยิวก็เหมือนหนู คุณเองก็ไม่ชอบหนูใช่ไหมล่ะครับ ทั้งสกปรกและพาเชื้อโรคไปทั่ว แต่ถ้าผมพูดแบบนี้ล่ะกระรอกเองก็ไม่ต่างจากหนูเลยสักนิด มันก็สกปรกและพาเชื้อโรคไปทั่วเหมือนกัน แต่ทำไมคนเกลียดหนูมากกว่ากระรอกล่ะ นายพลให้โอกาสสุดท้ายกับชาวไร่ เขารู้ว่าชาวไร่ให้ที่ซ่อนกับพวกยิว แต่ถ้าเขาเจอเองแล้วก็ พวกเขาก็จะโดนแบบเดียวกัน และมันก็เป็นแบบนั้น ชาวไร่ให้ที่ซ่อนกับครอบครัวยิว เขาก็ยอมบอกที่ซ่อนกับนายพล ยังไงผมก็ขอตัวก่อนนะครับคุณชาวไร่ แล้วก็ขอบคุณสำหรับนมแก้วนี้ด้วยนายพลฮานได้เรียกทหารเข้ามาในบ้าน และพวกเขาก็ได้กระหน่ำยิงไปที่ซ่อนของครอบครัวยิว หญิงสาวคนหนึ่งหนีรอดไปได้ และนายพลก็ปล่อยเธอไป ตัดมาที่หน่วยโคตรเกรียนร้อยโทอัลโดได้พูดกับพลทหารในหน่วยของเขา พวกนายมีแค่หน้าที่เดียว กวาดล้างไอ้พวกนาซีซะ หัวหน้ามันก็เป็นแค่ไอ้หนวดจิ๋ม พวกนายทุกคนติดหนี้ฉันหนังหัวของพวกทหารนาซี100 คน พวกนายต้องเอามันมาให้ฉัน เขาเคยถูกนาซีจับไปแขวนคอแต่ก็รอดมาได้ และนับจากวันนั้น เขาก็เกลียดนาซีเข้าไส้ ฮิตเลอร์หรือว่าพ่อหนวดจิ๋มกำลังวางแผนการรบ และทหารคนหนึ่งก็ได้ขอพบเขา เขาเพิ่งได้เจอกับหน่วยโคตรเกรียน หน่วยโคตรเกรียนได้ออกกวาดล้างทหารนาซี โดยพวกเขาได้ฮิวโก้สติกลิสมาเสริมทัพฮิวโก้เปรียบเสมือนฝันร้ายของพวกมันเขาถูกพวกนาซีจับไว้แต่หน่วยโคตรเกรียนก็บุกไปช่วยเขาอัลโดเอาหัวหน้าหน่วยนาซีมาสอบปากคำแต่เขาเองก็ปิดปากเงียบเขาจึงโดนไม้เบสบอลฟาดหัวจนเละนายทหารนาซีคนสุดท้ายได้โดนสอบปากคำและจากที่เขาได้เห็นเขาก็รีบบอกที่ตั้งของฐานทัพนาซีโดยไม่รอช้าและอัลโดก็ฝากบางอย่างไว้บนตัวเขาหลังจากที่นายรอดไปได้ฉันคิดว่านายคงไม่กล้าใส่ชุดทหารนาซีต่อไปแล้วคนคงจะลืมว่านายฆ่าชาวยิวไปมากขนาดไหนฉันเลยจะขอฝากบางอย่างติดตัวนายไว้ ฝีมือดีไม่เบาเลยนะครับเนี่ยมันคือสารที่ส่งไปให้พ่อหนวดจิ๋มณโรงหนังในกรุงปารีสหญิงสาวเจ้าของโรงหนังกำลังเปลี่ยนป้ายตามปกติและนายทหารหนุ่มนาซีก็ได้เข้ามาทักทายเธอก็ไม่สนใจเขาแต่เขาก็ตอแยเธอไม่เลิกจนเธอต้องยอมลงมาคุยกับเขาเขาได้จีบเธออยู่สักพักแต่เธอก็ไม่สนใจและไล่เขาให้กลับไป เช้าวันต่อมาเธอก็มาอ่านหนังสือตามปกติทหารหนุ่มคนนั้นก็มาตามตอแยเธอไม่เลิกและเธอก็ได้รู้ว่าเขาเป็นคนดังเขาคือวีรบุรุษสงครามเฟรเดริกซอลเลอร์เขาคนเดียวฆ่าศัตรูไปกว่า300คนชื่อเสียงของเขาโด่งดังไปทั่วและเธอก็คิดบางอย่างได้ในเช้าวันรุ่งขึ้นทหารนาซีมาที่โรงหนังและพวกเขาก็พาตัวเธอไปและคนที่พาเธอมาก็คือซอลเลอร์หนังของซอลเลอร์เพิ่งจะสร้างเสร็จและเขาอยากฉายรอบปฐมทัศน์ที่โรงหนังของเธอเจ้าของโรงหนังก็คิดแผนขึ้นได้เธอจึงรีบตกลงไปและเธอก็ได้เจอกับนายพลฮานทั้งสองคนได้นั่งคุยกันอยู่สักพักและนายพลก็จากไปเธอก็คือหญิงสาวในวันนั้นหญิงสาวชาวยิวที่สามารถหนีรอดมาได้ครอบครัวหนึ่งได้รับเธอไว้พวกเขาช่วยกันปกปิดจนเธอรอดมาได้และในวันนี้โอกาสแก้แค้นของเธอก็มาถึงแล้วคนใหญ่คนโตของนาซีจะมารวมกันที่โรงหนังในวันนั้นเธอจะปิดประตูโรงหนังและเผาพวกมันทั้งหมดทั้งเป็นร้อยโทฮิคอกได้รับภารกิจลับเขาสามารถพูดภาษาเยอรมันได้อย่างคล่องแคล่วและเขาก็มาร่วมกับกลุ่มโคตรเกรียนพวกเขาได้มาดักรอสายลับสองหน้าเธอเป็นดาราชื่อดังของเยอรมันและเมื่อพวกเขาลงไป ทหารเยอรมันจำนวนมากก็อยู่กับเธอด้วยพวกเขาเริ่มสอบถามข้อมูลกับดาราสาวทหารนาซีคนหนึ่งได้เข้ามาขอลายเซ็นและเธอเองก็ให้ไป นายพลคนหนึ่งได้เข้ามาร่วมโต๊ะกับพวกเขาพวกเขาคุยกันอย่างสนุกสนานร้อยโทฮิคอกก็ได้สั่งเหล้า3แก้วนายพลก็ชักปืนขู่เขาทันทีลูกทีมอัลโดก็ได้เอาปืนจ่อไข่เขาและการยิงกันครั้งใหญ่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นมีคนที่รอดแค่2คนเท่านั้นทหารนาซี1คนกับดาราสาวอัลโดได้เจรจากับทหารนาซีคนนั้นนายทหารนาซีเองก็ยอมแต่ดาราสาวก็ได้ยิงไปที่เขาอัลโดได้ช่วยเธอไว้แต่เขาก็เริ่มมีความสงสัยทำไมนายพลคนนั้นถึงรู้ได้เขาคิดว่าเธอหักหลังพวกเขาแต่ความจริงกลับไม่ใช่การสั่งเหล้า3แก้วของฮิคคอกต่างหากคนเยอรมันไม่ชู3นิ้วแบบนั้นพวกเขาชูแบบนี้พวกเขาต้องเปลี่ยนแผนใหม่พวกเขา3คนจะเข้าโรงหนังไปกับดาราสาวอัลโดพอจะพูดอิตาลีได้คนในหน่วยคนหนึ่งก็พูดได้เช่นกันแต่มีคนหนึ่งที่ไม่สามารถพูดได้อัลโดก็บอกให้เนียนๆไป พูดไม่ได้ก็ไม่ต้องพูดสิและแผนการใหม่ก็ได้เริ่มต้นนายพลฮานได้มายังที่เกิดเหตุนี่น่ะเหรอฮิวโก้ผู้ยิ่งใหญ่คนที่ทหารนาซีได้ยินชื่อก็กลัวหัวหดแย่จังนะที่ตายซะแล้วและเขาก็เจอรองเท้าของดาราสาวพร้อมกับลายเซ็นเจ้าของโรงหนังได้เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วเธอได้ถ่ายหนังชุดหนึ่งไว้หนังจุดจบของพวกนาซีงานได้เริ่มต้นขึ้นแล้วบุคคลสำคัญของนาซีได้มารวมตัวกันที่นั่นพวกของอัลโดเองก็มาถึงงานแล้วนายพลฮานก็ได้มาต้อนรับพวกเขาเขาได้เชิญดาราสาวไปคุยเป็นการส่วนตัวแก๊งของอัลโดก็พอจะเนียนไปได้นายพลให้ดาราสาวลองใส่รองเท้าคู่นั้นซึ่งพอดาราสาวเห็นเธอก็ถึงกับช็อกเธอสามารถใส่รองเท้าคู่นั้นได้อย่างพอดีและเธอก็ถูกนายพลฮานฆ่าทิ้งอัลโดกับลูกน้องคนหนึ่งได้ถูกจับตัวไป นายพลฮานก็ได้ขู่พวกเขาแค่ยกหูกิ้งเดียวอีกสองคนในงานก็จะถูกจับแผนการทั้งหมดก็จะล้มเหลวแต่เขาก็มีข้อเสนอมาให้ข้อเสนอที่พวกเขาไม่สามารถปฏิเสธได้ลูกทีมของอัลโดได้เจอฮิตเลอร์แล้วแผนของเจ้าของโรงหนังก็เตรียมพร้อมแล้วพวกเขาล็อกประตูทางเข้าออกทั้งหมดนายพลฮานได้บอกข้อเสนอกับพวกเขาเขาจะปล่อยสองคนที่อยู่ในโรงหนังแผนการทั้งหมดจะเสร็จสมบูรณ์และพ่อหนวดจิ๋มจะตายในเหตุการณ์นั้นสงครามจะจบลงในค่ำคืนนี้เขาแค่ต้องการของบางอย่างเท่านั้นตำแหน่งขั้นสูงในกองทัพสหรัฐเงินจำนวน10ล้านเหรียญที่ดินบนเกาะส่วนตัวและกองทัพก็ยอมรับข้อตกลงนั้นซอลเลอร์ได้มาตามจีบเจ้าของโรงหนังและเธอก็ยิงปืนใส่เขาแต่เขาก็หันกลับมายิงส่วนเธอและทั้งสองก็ตายลูกทีมของอัลโดได้จัดการทหารนาซีโรงหนังถูกเผาลูกทีมอัลโดก็นำยิงใส่พ่อหนวดจิ๋มพวกเขาก็นำยิงใส่ทุกคนที่อยู่ในนั้นแถมกลับมายิงพ่อหนวดจิ๋มซ้ำจนหนวดหายและโรงหนังก็ระเบิดจนไม่เหลือซากสงครามได้จบลงแล้วนายพลฮานก็ได้มาส่งอัลโด อัลโดก็ใส่กุญแจมือเขาฉันเดาว่าหลังจากนายเข้าประเทศฉันนายคงไม่ได้ใส่เครื่องแบบนี้แล้วทุกคนจะลืมว่านายเข่นฆ่าคนไปมากขนาดไหนงั้นก่อนหน้านั้นฉันขอฝากบางอย่างติดตัวนายไว้ก่อนละกันนะเขาได้ตีตานาซีบนหน้าผากนายพลฮานนี่คงจะเป็นผลงานชิ้นโบแดงของฉันและเรื่องราวก็จบลงแค่นี้ครับหนังเรื่องนี้ทำออกมาได้เจ๋งมากทีเดียวเลยนะครับเอาคืนพวกนาซีได้เจ็บแสบเลยทีเดียวถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่รับชมจนมาถึงตอนนี้สวัสดีครับ